สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาเล่นแมป กระโดดกระจกครับครับผมในใน Squid Game ด่านด่านด่านที่ห้าหรือว่าหกไม่รู้ครับผมทุกคน ถ้าถ้าเกิดใครผ่านไปรวดเดียวคือโปรครับผมไม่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 ใช่ผมไม่ใช่โปรแต่ว่าโคตรเก่งใครรู้อะครับ ใครเคยเล่นแมปนี้ฝากมาบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาโอ้ยโอ้ย ฟุบเอ้ยผมคนรอดเฮ้ยคนรอดเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดครับผมทุกคนคนรอดคนหมดรอด
คือมาวินมันมีปีกข้างบนด้วย
ไหน เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปไหนดีทุกคนไปไหนดีปุ๊บตรงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เองกินอะไรตอนเย็นอ่ะ แม่ไปซื้อมา
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังเล่อะ เออ ผมมองใต้ แล้วเกิดใหม่ทุกคนมาเอาใหม่มาเลยสองสามไปเจ็ดฟุบเจ็ดเลี้ยว เลี้ยวยับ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 เปิด ผมตายแบบตกครับทุกคน
ว่าตรงไหน
ฟุบฟุบฟุบ
หัวเฉียวเนี่ย
ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบ
รอบที่เราไปสองสามวัน
ฟุบ ฟุบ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 ทุกคนฟุบ
ทำแบบฟอร์มตาม
ฟุบไป ฟุบฟุบฟุบไปได้มาไปไปได้ทุกคนมาฟุบฟุบ
และ หลังจากหาเสร็จแล้วทำ
ฟุบไปได้ไปได้ฟุบ
ก็เลยให้ของ อืมค่ะ
อืม ปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองหลอกหลอกล่อทุกคน ปุ๊บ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 เอาโอ้ยมามามาปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ผมตายเออตายเลย อุ้ย อุ้ยน่าน่าสนใจทุกคน นะ ตรงตรงไหนทุกคนเออ เฮ้ยผมโดนตัวอะไรอ่ะผมโดนเชื้อรา
มาวินกลายเป็นตุ๊ดไปแล้วนะครับผมมาวินเอวเล็กนะครับผม แถมยิ้มแปลกๆนะครับโอ้โหมาวินเวอร์ชันนักเรียนนี่เซ็กซี่นะครับเนี่ย เอ้ยเราเป็นแก๊งมินเนี่ยนแล้วเราเป็นแก๊งมินเนี่ยนแล้วครับผม
มินเนี่ยนมินเนี่ยนเออมินเนี่ยน
เขายังไม่ผ่านไปจุดที่มีคนเยอะ
โอ้ my god my god เอ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ไปครึ่งเช้า ไปถึงแล้วตอนบ่ายกลับมา
อืมเออ
เจอจีนซีรีส์
โอ้เบเชีย ตายแล้ว
เฮ้ยเรามาโดดพร้อมกันไหมเรากันก่อนไหมแล้วเรามาโดดพร้อมกันไหมโอเคปะ
ฮะ
เอาเวลาเราก่อนเดี๋ยวเรามาโดดพร้อมกันเรามาอยู่ด้วยกันมา เรามาอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันดิ
เย้เกียน
เราแตงก่อนเดี๋ยวแตงก่อน
อ้ว หันหลังกับทุกคน reset map เลยเรียบร้อย
เฮ้ยเราต้องอยู่ด้วยกันเอามามาเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันอย่าเพิ่งโดดไปนะอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยรอเฉย เออ เออผมตายอ่ะ อือหือ เอ้ย โอ้ my god เดินช้ามากเลยทุกคน มาปั๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 มาแล้วมามาเร็วเพื่อน ไม่นะเพื่อนเราเราเราต้องรอเพื่อนเพราะเราเป็นผู้ เราต้องรอเพื่อนด้วย รอป่ะ มามามาเร็วโอ้ไม่ มาครับ เร็วเร็วเร็วมาเอา
ๆตายเพราะสาเหตุอะไรไม่รู้
กินน้ำด้วย
รอออกมาครับรอรอรอ ตีเร็วๆตีมา เออ เอ้ยจีเราบอกอะ ผมขอดูก่อนนะครับทุกคน โอ้โห
เขาโดนเปลี่ยน map เป็น map อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเขาเข้าจอยไปแป๊บนึง
โอเคได้เลย เราต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่านให้ได้เอ้ยเอือ ผมตายอีกแล้ว ปึ๊บมาแล้ว ปุ๊บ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  โอ้ยโอ้โหโอ้โหเฉลยหมดแล้ว เอ้าไม่นะต้องรอเพื่อนครับรอเพื่อน ผมจะรอเลยกัน เอ้ยกดผิดครับ รอเพื่อนทุกคนติดเรา รอเพื่อนครับผมทุกคนรอเพื่อนอีกรอบ มาแล้วครับ เพื่อนหนึ่งคนมาแล้วทุกคนเอออีกหนึ่งคน ยาวๆไปยาวๆไป อ้าวผมตายด้วยเออเออผมตายด้วยเออเออเออ มาต่อครับมาทุกคน เฮ้ย
แย่แล้วแมปจะรีแล้ว
เฮ้ย จะต้องต้องต้องรีบแล้วแหละ สวย เฮ้ย เฮ้ย เดาโคตรถูก เฮ้ย
ถ้าเราไปถึงตรงข้างได้เราจะได้เงินครึ่งหมื่นเลย
เฮ้ย ไม่ตายเฉยไม่ไง
ไป แบบแบบโดล้
โอ ยแบีบโดนลีทุกคน
ที่เรารู้ทริกละมันมันเหมือนธรรมดาก็คือเอามุมกล้องเราไปชิดกับกระจกถ้ามันทะลุอ่ะอันนั้นไม่ใช่
ผม ไอไออันนั้นเราลองแล้ว แต่ว่ามันมีบาง แต่ว่ามันมีบางอันที่มันไม่ได้ เราลองแล้วล่ะ นั่นนะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลองใช้ที่ก่อน โอ๊ย โอ้ โอ้ my god อืมอืมครับครับโอ้ปึ๊บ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  ดื้อตื้อบือดื้อบือดื้อ ทุกคนเราห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่ ไม่งั้นภารกิจ mission fail ทุกคน มีทุกคนมีมีมีใครยอมไหม ขอเสียงหน่อยทุกคนมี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 ใครยอมไหม
ยอมยอมยอมละ
กู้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 
ยอมโอ้ my god ยอมโหวตแล้วหนึ่งกราฟิกยอมยอมไหม
ยอมยอมยอมกู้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 เงินก่อนไปกู้เงินก่อนเอาตายเดี๋ยวกู้เงิน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ mission fail ครับผมทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม
เดี๋ยว
สวัสดีครับ